ฝึกอบรมบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุม เอส สอง โรงแรม เอส ตะวัน นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม บุคลิกภาพในงานวิชาการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ โดยมีนายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลกล่าวรายงาน ทั้งนี้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลเข้าอบรมในครั้งนี้กว่า แปดสิบ คน ด้วยสังคมปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางด้านสังคม วัฒนธรรม และเทคโนโลยี มีการติดต่อสื่อสาร และถ่ายทอดวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ตลอดจนมารยาททางสังคมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ธรรมเนียมสากลเข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ เป็นการส่งเสริมและสร้างภาพลักษณ์ให้ตนเองและองค์กร โดยการเรียนรู้ที่จะพัฒนาบุคลิกภาพ ต้องประกอบไปด้วยการพัฒนาบุคลิกภายในและภายนอก เทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะ การบริหารจัดการภารกิจต่างๆ ให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งการจัดกิจกรรมและงานพิธีสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลิกภาพของบุคลากรในสังกัด จึงได้จัดอบรมบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพขึ้น เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับความรู้เชิงวิชาการและการฝึกปฏิบัติในการพัฒนาบุคลิกภาพ ได้รับความรู้เกี่ยวกับเทคนิควิธีการพัฒนาตนเอง เพื่อนำไปสู่การแสดงออกและมีพฤติกรรมที่เหมาะสม มีการพัฒนาบุคลิกภาพให้สอดคล้องกับตำแหน่งและสายงานอย่างเหมาะสม และได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดพิธีการต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน โดยมีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้เรื่องบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน และการบรรยายเรื่อง ศิลปะการพูด และการจัดพิธีการ โดยว่าที่ร้อยเอก ธนกฤษ สิริปัญญาโสพล ประธานชมรมพัฒนาบุคลิกภาพ และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย หลังจากนั้นได้มีพิธีมอบใบวุฒิบัตร และปิดการอบรม